ทุกคนค่ะ อันนี้นะคะ เนื่องจากว่าที่เนทเนี่ยจมูกบวมใช่ไหม แล้วพี่แนทก็บอกว่าให้ไปซื้อเครื่องดูดความชื้นมา เพราะว่าเนื่องจากว่าในห้องนอนอ่ะ มันมีความชื้น มันก็จะทำให้เราเป็นไซนัสได้ คือพี่ก็ไปเจอตัวนี้มานะ ของฮาฟาริ ไม่เคยอะไร เพราะว่าไม่รู้จักอะไร แต่ว่าชอบยี่ห้อ เพราะคิดว่ามันน่าจะต้องดี <laughs> ตัวนี้ก็อยู่ที่ 2,000 บาท บรรจุน้ำได้ 2 ลิตรนะ นี่เป็นไง เครื่องดูดความชื้น นี่ เดี๋ยวเราต้องมาลองกันดูนะว่าใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไง เห็นไหม ความจุของ 2,000 มิลลิลิตรก็คือ 2 ลิตร อุ้ยน่ารักอ่ะ เขาจะมีที่หิ้วให้เรา นี่เป็นไง อะไร อะไร อ๋อ นี่ นี่ค่ะ เครื่องดูดความชื้น เดี๋ยวเรามาลองใช้กันนะคะ เพราะว่าอันนี้เขาจะมีที่หิ้วจับแบบนี้นะ แล้วก็ข้างหลังเขาตรงนี้น้ำก็จะมาอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็ต้องเอาออกที่น้ำมันอยู่แล้ว Open อะไรประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปใช้ดูนะคะ ว่าคืนนี้หนึ่งคืนเนี่ยน้ำมันจะออกมาเยอะแค่ไหน